ครับผม สวัสดี อีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็แนวทางหลักร้อย แบบ7ตัว หลักร้อยแบบ7ตัวนะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1 ก็แบ่งปัน7ตัวเป็นแนวทางหลักร้อยนะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก แนวทางที่ แล้วก็หลุดนะท่านผู้ชมแนวทางที่แล้วก็หลุดไป ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ แบ่งปัน9 3 5 2 5 9 5 9 2 5 2 5 9 5แบ่งปัน3ชุด แบ่งปัน3ชุดเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับ รวมตัวคู่2ตัวบน ท่านโขนพิพร และก็ เวียงพิง10บน และก็เจ้าหลัก10 4 5เจ้ารวมชุด8 9 99 80 90 83 93 86 96นะ แบ่งปัน8ชุดเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางวิ่ง110หน่วย วิ่งแบบ3ตัวเป็นแนวทาง แบ่งปัน9 4 7 9 4 7นะ แนวทางที่แล้ว8 3 6แนวทางที่แล้วก็ผ่าน6นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9 4 7 9 4 7ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ เทพทันใจ ท่านก็แบ่งปันคู่20 2 3 2 7 2 9 5 2 5 3 5 4 5 7 8 0 8 1 8 6 8 7 2 3 9 2 8 9 8 5 2 8 5 3 8 5 7 6 4 2 6 4 9 6 4 1 6 5 1 2 1 5ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง110หน่วยวิ่งแบบ4ตัว3 4 5 6 3 4 5 6นะ4ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ก็แนวทางที่แล้ว4 5 6 7ก็ผ่านครบนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 5 6แบ่งปัน3 4 5 6 4ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบนล่าง2ตัวบนล่าง วิ่ง2ตัวบนล่าง แนวทางที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 9 7 9นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัว10หน่วยล่างในทันที่แล้วแบ่งปัน57 57แนวทางที่แล้วก็ผ่าน5หลัก หน่วยและก็หลัก10บนล่างนะ ใบนี้ครับผม ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง3สูตรชูน สูตรที่1ที่2ที่3ชูน อดีตชูนผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม ก็ แบ่งปันชูน3แล้วก็ชูน4นะท่าน ชูน3แล้วก็ชูน4นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันชูน2ตัวแนวทางที่แล้วก็ชูน6ชูน7ก็ผ่าน6สรุปแล้วอดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครับโตนะท่านแนวทางบน94 94และก็594นะท่าน เน้นล่าง70 94 594เน้นล่าง70นะ ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับท่านผู้ชม ท่านนี้ครับ แบ่งปันแนวทางเด่นบน69แบ่งปัน6กับ9นะ แนวทางวิ่งบน2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด3ตัวครับ ก็แนวทางที่ ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม6 6 5นะผ่านตรองด้วยนะ ผ่านตรองด้วย แนวทางใหม่นี้ครับผมเจ้าของแนวทางแบ่งปันอีกแล้ว971 972 97 982 571 582 572นะแบ่งปัน6ชุด แบ่งปัน6ชุดเป็นแนวทางครับนะ ก็ขอบคุณมากท่านผู้ชมครับนะก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม